ข้างบนน่ะ
เอาไปออกว้าวออกว้าวเดิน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 ออกว้าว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 
โอ้แม่งดี เนี่ยโอ้
ออกว้าวไปโบโบโบนี่โบลงไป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 โบไอแลนนี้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 
แลนอยู่แลนอยู่ไม่ออกแลนไม่ออก
เหี้ยถอยหลัง
ไอ้นะไอ้แต่มึงเอามาให้แจกกระทืบเนี่ยไอ้สัตว์เออ
เออมาเขินเลยไอ้เหี้ย
เออ
ปวดไหม
โบไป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 เออโบหลังไป โบหลังไปโบโอ้โหเหี้ยเรียกเรียกมาโดนแท้ๆไอ้สัตว์
Trapped in the concept, falsely accused was used and misled, bitch, I'm hoping you fucking rest in peace.
ผมอะ ก็จะแรกสอนแรกผมแบกเงินมาสองแขนผมอะ ดาวรถไปสองแสนได้ผิดปีไปของแถมผมอะ ดูเทมโบฟลายแตกอยากจะเข้าไปกันแทกผมอะ หัวกูโดนของแข็งตบทิฟฟี่ไปสองแผงโอ๊ยโอ๊ยกูปวดหัวกูปวดหัว ชี้บอกอยากได้กูเป็นผัว เธอไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวจะหน้าที่เตียงตอนที่ครัว โอ๊ยกูปวดหัวกูปวดหัว ชี้บอกอยากได้กูเป็นผัว เธอไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวจะหน้าที่เตียงตอนที่ครัว เครื่องกูแรงมึงก็มาแซงเธอลองเช็คช่วงล่างกูมึงก็ฟักแฟงรุ่นนี้บอกมีเงามึงก็ตักแตงถ้ามึงไม่รักเมียมึงมาให้กูรักแทงถ้ามึงข้องใจก็มาเช็คดูที่มึงแสบตาเพราะว่าเพชรกูคิดว่ามึงเท่ทำไมเก๊กคูเห็นหน้ามึงก็ปวดขี้ครับเป็นเลสรูมที่มึงได้ข่าวเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเป็นอย่างนี้หรือเปล่า เจ วี เป็นอย่างนั้นหรือเปล่ามามาข้ามีเช็คดาวพวกมึงไหวหรือเปล่ากูไม่ไหวคอแห้งให้กูขอน้ำเปล่า ก็จะแรกซ้อนแรกผมแบกเงินมาสองแขนผมอะ ดาวรถไปสองแสนได้ผิดปีไปของแถมผมอะ ดูเทมโบฟลายแตกอยากจะเข้าไปกันแทกผมอะ หัวกูโดนของแข็งตบทิฟฟี่ไปสองแผงโอ๊ยโอ๊ยกูปวดหัวกูปวดหัว ชี้บอกอยากได้กูเป็นผัว เธอไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวจะหน้าที่เตียงตอนที่ครัว โอ๊ยกูปวดหัวกูปวดหัว ชี้บอกอยากได้กูเป็นผัว เธอไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวจะหน้าที่เตียงตอนที่ครัว เย็ดเย็ดเย็ดกูแม่งโคตรเอาพลังมหาศาลกูแม่งโคตรเอาทำไฟกระพริบกูแม่งโคตรเอาแดกน้ำส้มกูแม่งโคตรเมาเอ้ยกูไม่เอากูไม่เอาลมปงลมแปงอะไรกูไม่เอา กูบอกไปแล้วกูไม่เมาเธอดันตัวกูไม่เป่ากูไม่เป่า ชีอยากจะทำคอนเทนต์ slap her ass บนรถเบนซ์ ชีอยากไปนอนกลางเต็นท์กูพาขึ้นเลสซิเดนต์ ชีอยากให้กูเค้นกูจัดให้แบบเน้นๆชีอยากกินส้มเช้งกูพาไปเดทที่เชงเม้งผมอะ ก็จะแรกซ้อนแรกผมแบกเงินมาสองแขนผมอะ ดาวรถไปสองแสนได้ผิดปีไปของแถมผมอะ ดูเทมโบฟลายแตกอยากจะเข้าไปกันแทกผมอะ หัวกูโดนของแข็งตบทิฟฟี่ไปสองแผงโอ๊ยโอ๊ยกูปวดหัวกูปวดหัว ชี้บอกอยากได้กูเป็นผัว เธอไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวจะหน้าที่เตียงตอนที่ครัว โอ๊ยกูปวดหัวกูปวด หัว ชีบอกอยากได้กูเป็นผัว ฉันไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวฉันให้ที่เตะตอนที่ครัว ผมอะ ก็จะแรกซ้อนแรกผมแบกเงินมาสองแขนผมอะ ดาวรถไปสองแสนได้พิตตี้ไปของแถมผมอะ ดูเทมโบฟลายแบกอยากจะเข้าไปกระแทกผมอะ หัวกูโดนของแข็งตบทิฟฟี่ไปสองแผงโอ๊ยโอ๊ยกูปวดหัวกูปวดหัว ชีบอกอยากได้กูเป็นผัวเธอไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวจะหน้าที่เตียงตอนที่ครัว โอ๊ยกูปวดหัวกูปวดหัว ชีบอกอยากได้กูเป็นผัวเธอไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวจะหน้าที่เตียงตอนที่ครัว
พร้อมปะพร้อม พร้อมปะพร้อม มึงพร้อมปะพร้อม โอเค มา ฟังให้ดีฟังให้หมดในสิ่งที่กูจะพูดตอนนี้เราเหลืออยู่สี่คนกระสุนมีสี่สิบสี่โลฝ่าดงซอมบี้ไปสามแยกจะเจออาคารสถานทูตที่นั่นมีทั้งอาหารและยาเพราะงั้นขอให้พวกเราสู้สู้ เดี๋ยวกูนำตามด้วยไอ้เด้งไอ้ดิวไอ้ดอโอเค ตอนมึงยิงมึงเล็งที่หัวกันเล็งที่คอยิงทีละนัดไม่ใช่ประทัดยิงโรแล้วปืนจะไม่พอถ้าใครโดนกัดหรือว่าจะโดนงับมึงไม่ต้องช่วยนะมึงไม่ต้องรอมาไอ้เด้งยิงหน้าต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 าไอ้ดิวด้านข้างตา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 ตรงนั้นมีห้าตระตระจึกจึกปะไอ้ไอ้เด้งยิงหน้าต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 าไอ้ดิวด้านข้างตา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 ล้มไม่เป็นท่าตระตระจึกจึกเฮ้ยเด้งโดนกัดเอาเด้งโดนกัดเอาเว้นชิบหายชิบหายแล้วไงสัตว์โดนกัดที่คอที่คอโดนกัดลากมันเข้ามาไม่เงยไม่งอนหัดมันคงไม่ไหวมันคงไม่ไหวทำไมก็ดูดิเลือดแม่งไหลอย่างหนัก
ผมคงไม่ไหว
เฮ้ยมึงต้องไหว
พี่ครับหนทางมันไกลจัดพี่ครับ ขอสั่งเสีย ผมไม่มีเวลา
ไอ้แดง
พวกพี่ไปต่อกันนะผมคงจนปัญญา
ไอ้แดง
บอกลูกเมียผมทีต้องบอกพี่ต้องสัญญา
เออสัญญา
ทุกคำนะพี่ให้ครบขอร้องพี่ต้องสัญญา
สัญญา
ฝากบอกว่า사랑해요 보고 싶어 연보야 미안하다 너무 나는 색다른 과 어두워진 듯한 내 맘 원하지 않았던 입연 어머나 기다려야 우리 보게 될까 사랑하다 사랑해요
เชี่ยมึงบ้าปะวะ
แต่พี่สัญญามันแล้วนะแฟนมันเป็นคนเกาหลีแล้ววะ
ซอมบี้ตามมาเป็นฝูงแล้วนะรีบไปเร็วก่อนหายนะไปเอาลูกปืนมันมาทุกนัดที่เราต้องไปต่อแล้วนะโอเคทุกคนเตรียมพร้อมกันนะ
ฟังให้ดีฟังให้หมดในสิ่งที่กูจะพูดตอนนี้เราเหลืออยู่สามคนกระสุนมียี่สิบสองลูกฝ่าดงซอมบี้ไปอีกหนึ่งแยกจะเจออาคารสถานทูตที่นั่นมีทั้งอาหารและยาเพราะงั้นขอให้พวกเราโสดมา ไอโดยิงหน้าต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 าไอดิวด้านข้างตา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 ตรงนั้นมีห้าตระตระจึกจึกปะไอไอโดยิงหน้าตาตาต ไอ้ดิวด้านข้าง ล้มไม่เป็นท่าตระตระจึกจึกโอ้ยไอ้ดิวโดนกัดเอาไอ้ดิวโดนกัดเอาเวนชิบหายชิบหายแล้วไงสัตว์โดนกัดที่คอที่คอโดนกัดลากมันเข้ามาไอ้ดิวก็อ่อนหัดมันคงไม่ไหวมันคงไม่ไหวทำไม
ดูดิเลือดไหลอย่างหนักผมคงไม่ไหว
เฮ้ยมึงต้องไหว
พี่ครับหนทางมันไกลจัดไอ้เดียวขอสั่งเสียไอ้เดียวผมไม่มีเวลาโอ้ยพวกพี่ไปต่อกันนะผมคงจนปัญญาอีกแล้ววะบอกพ่อแม่ผมทีต้องบอกพี่ต้องสัญญาสัญญาต้องบอกทุกคำนะพี่ให้ครบพี่ต้องสัญญาสัญญาฝากบอกบิดามารดาหนูไม่เคยที่จะคิดที่จะเป็นอกตัญญูแต่ว่าทัศนคติก็อาจจะผิดแต่ปกติหนูจะไม่จำแค่วันพ่อวันแม่กับวันครูแต่ว่าการที่หนูไม่จำแต่หนูก็ทำก็ไม่ได้แปลว่าหนูไม่รักก็อยากให้แม่มาลองไปใจฟังดูตอนนี้กำลังจะตายนะเสียดายโอ้ไม่โอ้ไม่วันนั้นไม่อยากไปดูน้องแต่ไม่ได้พาไปบางโป
เชี่ยมึงบ้าปะวะ
แต่พี่สัญญามันแล้วนะ
เชี่ยกูรู้แต่บ้าปะวะ
ซอมบี้ตามมาเป็นฝูงแล้วนะ
รีบไปเร็วก่อนหายนะไปเอาลูกปืนมันมาทุกนัด
พี่เราต้องไปต่อแล้วนะ
โอเคไอ้โดมึงฟังกูนะ
แค่
ฟังให้ดีฟังให้หมดในสิ่งที่กูจะพูดตอนนี้เราเหลืออยู่สองคน
เชี่ย เหลือคนเดียวเหลือคนเดียวมีแต่กูที่อยู่กับกูมีแต่กูมีแต่กูก็มีแต่กูที่อยู่กับกูกูควรจะหนีหรือควรจะสู้ก็มีแต่กูที่อยู่กับกูมีแต่กูมีแต่กูมีแต่กูที่อยู่กับกู
เชี่ยกูหนีเชี่ยกูหนีเชี่ยไม่เอาแล้วไม่เอาเชี่ยกูหนีเชี่ยกูหนีโชคชะตากูไม่เดาเชี่ยมาข้างหน้ามาข้างหลังเชี่ยมากันไม่เบาโอ้ยเชี่ย โดนกัดแล้วเราเดี๋ยวมึงจะโดนมึงจะโดนกัดกูเดี๋ยวมึงจะโดนเดี๋ยวมึงจะโดนมึงจะโดนกัดเพื่อนกูเดี๋ยวมึงจะโดนเดี๋ยวกูก็กลายเป็นซอมบี้เดี๋ยวมึงจะกูดับเครื่องชนถึงตอนนี้ไม่มีอาวุธแต่ในกระเป๋ามีมีดโกนมึงโดนกูชวะชวะชวะชึกชึกเป็นเส้นที่แยงมีดโกนชวะชวะจิ้มลึกๆและจิ้มแทงโอ้ยโดนกูฉับฉับมึงตัวใหญ่ต้องโดนแรงๆเราอุตส่าห์เป็นซอมบี้ทำไมเลือดยังเป็นสีแดงเชี่ยเลือดขึ้นหน้ากูไม่ยอมโดนไล่แก้ปัญหาเฉพาะน่าจะเป็นพิษนักบ้าเลือดขึ้นหน้ากูจะไม่ยอมโดนไล่ทำไมต้องโดนไล่ฆ่าแต่เพื่อนแบบสี่ห้าเอาเพื่อนกูมาเอาเพื่อนกูมากูอยาก hang out กับเล่นฟีฟ่าเดี๋ยวเจอกูชวะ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 
เหลือคนเดียวเหลือคนเดียวมีแต่กูที่อยู่กับกูเหลือคนเดียวเหลือคนเดียวก็มีแต่กูที่อยู่กับกูเหลือแต่กูเหลือแต่กูมีแต่กูที่อยู่กับกูอ่ะเหลือแต่กูอ่ะ อ่ะเหลือคนเดียวเหลือคนเดียวมีแต่กูที่อยู่กับกูมีแต่กูมีแต่กูก็มีแต่กูที่อยู่กับกู
กูควรจะหนีหรือควรจะสู้ก็มีแต่กูที่อยู่กับกูมีแต่กูมีแต่กูมีแต่กูที่อยู่กับกู
เหลือคนเดียวเหลือคนเดียวมีแต่กูที่อยู่กับกูมีแต่กูมีแต่กูก็มีแต่กูที่อยู่กับกู
กูควรจะหนีหรือควรจะสู้ก็มีแต่กูที่อยู่กับกูมีแต่กูมีแต่กูมีแต่กูที่อยู่กับกูอยู่กับกู
โอ้ย มามึงเข้ามามึงเข้ามามึงเข้ามาโอ้ยโอ้ย ทำอะไรก็ทำเททำอะไรก็ทำมึงเข้ามามึงเข้ามาโอ้ย มามึงเข้ามามึงเข้ามามึงเข้ามาโอ้ยโอ้ย ทำอะไรก็ทำอะไรก็ทำอะไรก็ทำมึงเข้ามา
ตัวผมมันสกปรกตัวผมมันโสโครกตัวผมมันโสกมกผมจะมาสะบัดคุยหน้าตาก็ไม่สะอาดขี้กากผมมีกระจุยอยากชวนเธอเข้ามาคุยสาบัดคุยใส่หน้าเธอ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  สะบัดคุยใส่หน้าเธอคุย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 สะบัดคุยใส่หน้าเธอคุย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 สะบัดคุยใส่หน้าเธอ
เลี้ยงแมวเลี้ยงแต่เฮาและรังแคแค่ขี้มูกออกมาปั้นเป็นกาตายและกาแตและที่คอไม่ใช่สร้อยแต่มันก็ไม่ใช่ปานแต่มันคือขี้ใครที่สะสมมานมนาน
เป็นสังคังแต่อย่าเข้าสังคมมาเป็นสังกะตังอยู่ตรงเส้นผมมาสกปรกแล้วก็ดูโสมมมาเธอเลยนะไม่ค่อยจะสนนะและที่หัวมันก็เห็ดทัฟเฟิลอ่ะที่มันเข้ามาหมักหมมมาไว้วันไหนที่จะมารักกันวันนั้นนะผมจะไปสระผม
มีขี้ไคลเต็มคอถ้ายังไม่ดำก็ยังไม่ขัดเพื่อนเพื่อนก็รอว่าจะอาบน้ำตอนไหนไม่รู้ว่าเหม็นชาตินี้แล้วชาติหน้าจะเป็นยังไงอยากให้น้องเข้าใจว่าพี่จะมาสะบัดคุย ตัวผมมันสกปรกตัวผมมันโสโครกตัวผมมันโสมกผมจะมาสะบัดคุยหน้าตาก็ไม่สะอาดขี้กากผมมีกระจุยอยากชวนเธอเข้ามาคุยสาบัดคุยใส่หน้าเธอตัวผมมันสกปรกตัวผมมันโสโครกตัวผมมันโสมกผมจะมาสะบัดคุยหน้าตาก็ไม่สะอาดขี้กากผมมีกระจุยอยากชวนเธอเข้ามาคุยสาบัดคุยใส่หน้าเธอเธอเธอ คุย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 สะบัดคุยใส่หน้าเธอคุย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 สะบัดคุยใส่หน้า
ถามจริงตัวเหม็นขนาดนี้บ้านคงไม่ใช้แฟบซักผ้าเหม็นวัวตายควายสิ้นชีวีเหมือนมึงใช้ขี้ซักผ้าแถมกลิ่นปากเหมือนส้วมแตกสงสัยชอบแดกรถเทศบาลยาสีฟันหลอดเดียวไม่อยู่อย่างมึงต้องทั้งโรงงานไอ้แจ็คสกปรกโสมมหมักหมมยืนหนึ่งจักรแร้อับอับยกให้ที่หนึ่งเห็นสองแก้มตูดกูแทบหงายพึ่งคุณพระกูนึกว่ารังพึ่งไอ้โคชนะตุมาหนักเยอะแยะมากมายทั่วหนังศีรษะโอ้โหนี่มันรังแคหรือรังสิตเนี่ยไอ้แซค
มีขี้ไคลเต็มคอถ้ายังไม่ดำก็ยังไม่ขัดเพื่อนเพื่อนก็รอว่าจะอาบน้ำตอนไหนไม่รู้ว่าเหม็นชาตินี้แล้วชาติหน้าจะเป็นยังไงอยากให้น้องเข้าใจว่าพี่จะมาสะบัดคุย ตัวผมมันสกปรกตัวผมมันโสโครกตัวผมมันโสมกผมจะมาสะบัดคุยหน้าตาก็ไม่สะอาดขี้กากผมมีกระจุยอยากชวนเธอเข้ามาคุยสาบัดคุยใส่หน้าเธอตัวผมมันสกปรกตัวผมมันโสโครกตัวผมมันโสมกผมจะมาสะบัดคุยห หน้าตาก็ไม่สะอาดขี้กากผมมีกระจุยอยากชวนเธอเข้ามาคุยสาบานคุยใส่หน้าเธอเธอเธอ คุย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 สาบานคุยใส่หน้าเธอคุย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 สาบานคุยใส่หน้าเธอ สาบานคุยใส่หน้าเธอเธอเธอ คุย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 สาบานคุยใส่หน้าเธอคุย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 สาบานคุยใส่หน้าเธอ
คนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะพูดอะไรก็ไม่เข้าตาเธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรให้เธอมองมา เธอบอกว่าไม่ตลกว่าเราเล่นมุกตลาดตามจีบเธอมาสักพักก็ยังไม่เห็นจะสนใจเธอบอกว่าคำมันห่วยได้ยินแล้วมันจะป่วยเอาไงกันดีรักครับเธอไม่ประทับหัวใจไม่รู้จะทำไงต่อไอเรามันรู้ไม่หล่อยังโทรศัพท์ไปหาก็กลัวเธอทำเป็น missed call ทักไลน์ก็ไม่ค่อยอ่านเข้าใจว่าเธอรำคาญสภาพหน้าตาอย่างฉันเธอคงไม่หันมามอง
อกหักดังปอกอารมณ์เจาะเธอยิ้มแก้มตุยเท่ากับการที่เรานั้นคุยไม่ได้อะไรขึ้นมาเป็นตัวตลกให้เธอตลอดทำไมเธอถึงด้านชา ใจเอ๋ยทนไม่ไหวอกหักดังปอกอารมณ์เจาะเธอยิ้มแก้มตุยเข้าใจแล้วที่เธอไม่คุยคงเพราะไม่ถูกชะตามันเล่นตลกให้เธอตลอดทำไมเราเสียเวลายกแก้วขึ้นมาตาตลกคอ
ขออีกทีมันไม่พร้อมอ่ะ
ทับ เอช เอ็ม เอ็ม
สาม
ไม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะ
ไงก็ตั้งไว้ เอฟ หนึ่ง อ่ะ
อ่ะสาม สอง หนึ่ง
สวย
โอเค